สิรินันท์สารบุญศรีนะคะ ก็เป็นผู้จัดการของ วิสาหกิจชุมชนชีววิถี และก็บริษัทชีววิถีเมืองจำกัดนะคะ ก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งแบรนด์ชีวาค่ะ ค่ะ แบรนด์ของเราก็ตั้งมาแล้วถึงปีนี้ก็ปีที่สิบแปดแล้วนะคะ ก็กว่าจะเป็นวันนี้ก็ไม่ง่ายเลยค่ะ เริ่มต้นจากการที่เราอยากจะทำแชมพูใช้กันเอง เราก็คิดว่าเราไม่อยากจะใช้แชมพูที่เป็นเคมีนะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ ที่ทำให้อยากทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ปลอดภัย โดยใช้พืชสมุนไพรที่มีในท้องถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบหมี่และดอกอัญชันมะกรูดนะคะ อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์แบรนด์ชีวาของเรามากถึง สามสิบห้า รายการ เรามีโรงงานผลิตที่มีมาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางนี่ก็มีมาตรฐาน อาเซียน Cosmetic จี เอ็ม พี นะคะ โรงงานของเรามีมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ สองสองเจ็ดหนึ่งหก รวมไปจนถึง ฮาลาลนะคะ ซึ่งมาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานระดับสากลค่ะ สามารถส่งออกได้ในต่างประเทศ แข่งขันได้ในต่างประเทศนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราก็มีมาตรฐานค่ะ ไม่ว่าจะเป็น จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี ฮาลาลด้วยนะคะ ธุรกิจชุมชนนะคะ จะสามารถเติบโตได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำสินค้าให้มีคุณภาพนะคะ โดยแบรนด์ของเรานะคะ เรายึดมั่นในเรื่องของการที่เราจะต้องใช้สมุนไพรในปริมาณที่เยอะเพราะว่าพี่น้องชาวบ้านของเราปลูกกันเยอะมากค่ะ เรามีพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นสมาชิกปลูกสมุนไพรให้เราถึงสองร้อยกว่าหลังคาเรือนนะคะ แล้วก็ตกลงกันว่าเราจะต้องปลูกโดยมีมาตรฐาน Organic Thailand กำกับนะคะ มีการไม่ใช้สารเคมีเป็นพืชสมุนไพรที่ปลอดภัยนะคะ เมื่อวัตถุดิบดีค่ะนำมาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ดี นะคะนำมาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วปลอดภัย ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็มีครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะคะ ก็เป็นประเภทแชมพูครีมนวดผมครีมหมักผม hair tonic นะคะ ซึ่งได้รับรางวัล ผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีเด่นระดับชาติด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้านะคะ ตอนนี้ที่ขายดีมากเลยก็คือเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะ ชีวาเซรั่มจากลังไหม นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกายค่ะ ก็เป็นครีมบำรุงผิวที่ขายดีมากอีกหนึ่งรายการก็คือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากน้ำนมข้าวค่ะ เป็นครีมบำรุงผิวน้ำนมข้าว ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีเด่นระดับชาติเช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้แล้วเราก็มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ก็จะมีชาจากผักเชียงดานะคะ แล้วก็เชียงดาแคปซูลค่ะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบทานหวานนะคะ กลุ่มคนติดหวานก็อยากจะมีผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพเพื่อไม่ให้ตัวเองป่วยด้วยโรคเบาหวานนะคะ ก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์ชีวาเนเจอร์ของเราได้ นะคะ เรามีศักยภาพในเรื่องของการทำสารสกัดสมุนไพรเองค่ะ ที่นี่เราขึ้นทะเบียนเป็นโรงงานสกัดสารสกัดสมุนไพรกับอย.นะคะ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีโรงงานผลิตสารสกัดอยู่ประมาณสักสิบกว่าแห่งเราเป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่สามารถทำสารสกัดจากสมุนไพร นะคะมีประสิทธิภาพสำหรับใช้เป็นสารสกัดในเครื่องสำอางและก็สารสกัดที่ใช้ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยนะคะเราก็ยังมีธุรกิจ บริการนะคะก็คือเรามีร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปวิถีน่านค่ะอยู่ตรงบริเวณเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือเราก็รวบรวมเอาสินค้าโอท็อปค่ะจากจังหวัดน่านนะคะทุกอำเภอค่ะมาจำหน่ายด้วยกันที่นั่นนะคะก็แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะแล้วเราก็ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจค่ะนั่นก็คือเราทำร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่นะคะชื่อว่าอ้วนจื้นเฮิร์บคาเฟ่ค่ะก็มีสองสาขานะคะก็คือมีสาขาที่ชุมชนตำบลน้ำเกี๋ยนของเราแล้วก็อีกหนึ่งสาขาก็อยู่ที่ร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปวิถีน่านนะคะก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะช่องทางการขายนะคะ สินค้าแบรนด์ชีวาและชีวาเนเจอร์ของเรานะคะปัจจุบันนี้เราก็มีวางจำหน่ายไปทั่วประเทศนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วก็โลตัสนะคะแล้วก็มีทั้งร้านตำรับไทยสมุนไพรไทยแล้วก็ร้านค้าปลีกค้าส่งนะคะในส่วนของออนไลน์นะคะก็มีหลายแพลตฟอร์มมากค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะมีทั้งไลฟ์สดจำหน่ายสินค้าทุกวันปัจจุบันนี้ตลาดออนไลน์ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่เติบโตมากนะคะซึ่งสินค้าของเราปัจจุบันนี้ก็ส่งสินค้ากันทุกวันค่ะลูกค้าก็นิยมที่จะสั่งทางออนไลน์นะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องทางเพจ Facebook ของเราด้วยนะคะค่ะความภาคภูมิใจมากนะคะในช่วงระยะเวลาสิบแปดปีที่ได้ทำธุรกิจมานี้นะคะก็คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะคะอยากให้ทุกท่านได้มั่นใจในสินค้าแบรนด์ชีวาชีวาเนเจอร์ของเรานะคะนั่นก็คือเราได้รับรางวัลมากมายค่ะจากภาครัฐและภาคเอกชนนะคะรางวัลวิสาหกิจชุมชนยอดเยี่ยมระดับประเทศค่ะในปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะแล้วก็รางวัล เอ็ม เอส เอ็ม อี Award ค่ะเป็นสุดยอด เอส เอ็ม อี Award ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะรวมถึงรางวัลผลิตภัณฑ์ของเราจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะก็คือรางวัล อย. Quality Award ได้มาแล้วถึงห้าครั้ง นะคะแล้วก็รางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีเด่นระดับชาติหลายผลิตภัณฑ์มากค่ะ ค่ะรางวัลเหล่านี้นะคะก็เป็นเครื่องการันตีค่ะว่าสินค้าของเราในแบรนด์ชีวาและชีวาน่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วนะคะเห็นผลลัพธ์จริงๆนะคะก็ฝากติดตามฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะเราก็กำลังจะ มีอีกหนึ่ง ธุรกิจค่ะซึ่งแตกลายออกมานะคะนั่นก็คือเรามองว่าเรามีสมุนไพรซึ่งเป็นของดีของชุมชนของเรา นะคะเราก็เลยอยากจะเปิดที่พักเพื่อสุขภาพนะคะหรือใช้คำว่าเป็น wellness stay นะคะเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะคะจาก กรุงเทพหรือว่าจากจังหวัดต่างๆนะคะที่อยากจะมาท่องเที่ยวในเชิงเพื่อสุขภาพนะคะยินดีต้อนรับสู่ Chewavethee Herb Wellness Stay นะคะค่ะฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ Chewavethee Herb Wellness Stay ค่ะจะเปิดเร็วๆนี้ค่ะ